สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนกันในเรื่อง คำพ้องทั้งรูปและเสียง วิชาภาษาไทย ชั้นป หก โดยคุณครูรุ่งทิวาค่ะ คำพ้องทั้งรูปและเสียง คือคำที่มีรูปเขียนเหมือนกัน อ่านเหมือนกัน แต่จะมีความหมายต่างกันค่ะ นักเรียนจะต้องดูบริบทในประโยคประกอบ จึงจะเข้าใจความหมายได้นะคะ เช่น คำว่าเขา อาจหมายถึง เขาสัตว์ หรือภูเขา ทั้งสองคำนี้เขียนเหมือนกัน อ่านออกเสียงก็เหมือนกันค่ะ แต่ความหมายของคำจะต่างกันเมื่ออยู่ในประโยค ถ้าตั้งอยู่คำเดียว เราจะไม่สามารถบอกได้นะคะ ตัวอย่าง คุณพ่อขันน็อตอย่างแข็งขัน ขันที่หนึ่งและขันที่สองอ่านเหมือนกัน เขียนเหมือนกัน แต่ความหมายไม่เหมือนกันนะคะ ขันที่หนึ่งหมายถึง ทำให้แน่น ขันที่สองหมายถึง แข็งแรง เข้มแข็งค่ะ ทั้งสองคำนี้เขียนเหมือนกัน อ่านออกเสียงเหมือนกัน แต่ความหมายไม่เหมือนกัน จึงเป็นคำพ้องทั้งรูปและเสียงค่ะ ไก่ขันเสียงแปลกไป ช่างน่าขันเสียจริง ขันที่หนึ่งหมายถึงเสียงของไก่ขัน ขันที่สองหมายถึง รู้สึกตลกชวนให้หัวเราะ โรเซ่ขำขันที่ขันใส่น้ำมีรูรั่ว ขันที่หนึ่งหมายถึง รู้สึกตลกชวนให้หัวเราะ ขันที่สองหมายถึง ภาชนะชนิดหนึ่ง ขันน้ำนั่นเองค่ะ ดอกไม้บาน ริมบานหน้าต่าง บานที่หนึ่งหมายถึง คลี่ออกดอกไม้บาน บานที่สองหมายถึง ลักษณะนามของบานหน้าต่างค่ะ ฉันคอยท่าพี่อยู่ที่ท่าน้ำ ด้วยท่านั่งขัดสมาธิ ท่าที่หนึ่งหมายถึง รอคอย ท่าที่สองหมายถึง ฝั่งน้ำสำหรับขึ้นลงเรือ ท่าที่สามหมายถึง ท่านั่ง เขานำเขากวาง เครือเขาและนกเขาลงมาจากภูเขา ประโยคนี้มีคำว่าเขาซ้ำกันห้าตำแหน่งเลยนะคะ เขาที่หนึ่งหมายถึง สรรพนามใช้แทนผู้ที่เรากล่าวถึง เขาที่สองหมายถึง เขาของสัตว์ เขาที่สามหมายถึง เถาวัลย์ เขาที่สี่หมายถึง ชื่อของนก และเขาสุดท้าย หมายถึง เนินเขานั่นเองค่ะ ทั้งห้าคำนี้นะคะ ถ้าตั้งอยู่เป็นคำโดดๆ เราจะไม่สามารถบอกได้นะคะ ว่าเป็นคำพ้องชนิดใด จะต้องมีรูปประโยคประกอบเท่านั้นค่ะ คำพ้องทั้งรูปทั้งเสียง จึงเป็นคำที่มีรูปเขียนเหมือนกัน อ่านออกเสียงเหมือนกัน แต่ความหมายจะต่างกัน จะต้องดูจากบริบทในประโยคประกอบนะคะ จึงจะเข้าใจค่ะ นักเรียนไปเรียนเรื่องคำพ้องความหมาย หรือคำไวยพจน์ต่อกันเลยนะคะ จากนั้นให้นักเรียนทบทวนคลิปเรื่องคำพ้องทั้งสี่คลิป แล้วทำแบบทดสอบออนไลน์ได้เลยค่ะ